มาพี่น้องกินข้าวเฮ็ดเสร็จแล้วก็กินบาดนี้ อ่อมไก่ของเราร้อนๆ เข้าทาอยู่พี่น้องผักหลายๆอย่างโหแซ่บอยู่ ก่อนสิออกไปหา ดูแลดูแลสวน <laughs> อันนี้ก็แก้ว แก้วธรรมดาใส่น้ำปลาซื่อๆใส่บักนาว หยอดหัวเชื้อ แมงดาใส่หอม กินกับบักเขือ ยากจะขึ้นไปจั่งซี้ละ มึงข้างก็แซ่บแซ่บคักขนาดเลยพี่น้องมันมีแนวเปรียบ <laughs> แซ่บอีหลี คือว่าหรอกคนเฮา บางทีก็ แซ่บก็สิแซ่บทุกคาบแล้วมันก็บ่ไหวหรอก เออ คุยโลดพี่น้องจ๋า ผัก ผักชีผักกาด ดอกผักกาดเล่มเอาแตกแขนง แซ่บอยู่ เสร็จแล้วก็กินเลย ฮ้อนๆ อันนี้ก็คุยแก้วแม่ง แมลงดา <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ แจ้งบ่บุ แดดประมาณ สวย ประมาณจัก ละสิบแปดโมง แดดพร้อมเต็ม แล้วกันบางครั้งก็ สิบโมงยังบ่ได้กินข้าวอยู่ ตามสภาพบางทีก็หิว หิวไว ยายก็หาเก็บนำบักเขือ แถมต้นเรือข้างที่ยายเคยเก็บมากิน เขาก็เอิ้นว่าบักเขือคืนอยู่แต่มันพลอยๆมันบ่ขึ้นบ่บ่บ่คืน อืม ตัดต้นเก่ามันออก แต่งสาวให้มันใหม่ ได้กินอีกคือเก่าเรือข้างแถวบักพร้าว บางทีนำหัวมันสวนยายมันก็ต่ำ หม้องเราปลูกผัก ปลูกบักเขือก็บ่ทน มันตาย อันนี้มันเกิดนำเลาะข้างต้นบักพร้าว ได้กินเสย แซ่บอยู่พี่น้องมาเด้อ อ่อมใส่ผักหลายๆอย่างแซ่บ แต่ว่าคันบ้านนอกบ้านนาเราก็เฮ็ดเป็นอยู่ เฮ็ดเป็นหมดแทบซุคนล่ะ ไผก็ตามสไตล์ไผสไตล์มัน ตำ ยายก็เฮ็ดเป็นมาแต่ พ่อแต่แม่สอน ก็ตำซอยตะไคร้ แล้วก็บักพริก พริกแห้งพริก สดก็ได้ หัวหอมลงใส่ โขลกใส่กัน ผู้ลางคนเขาเจ้าก็รวนเครื่องแกงเขาก่อน อันนี้ก็เอาน้ำใส่โขลกเทลงหม้อ มีเครื่องอิหยังก็ลงไปข้างหม้อให้มันฟด ให้มันเดือดแล้วก็เอาไก่ใส่ รอให้ไก่สุก หมูสุก ผักใส่ลงไปบัดนี้ ไผมักผักหยังก็ใส่โอ๊ย กินร้อนเข้าท่าอยู่พี่น้องกินกับข้าวเหนียว ยายก็สิเว้าให้ฟังแต่สำหรับผู้เฮ็ดบ่ค่อยเป็นนะ ผู้เฮ็ดเป็นแล้วบ่ต้องไปบอกเพิ่นดอก ผักอีตู่มีดอกจะงองแกงแงงอยู่พี่น้อง ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ยายกินข้าวกันซะจ้า